คือโรงงานเนี้ยค่ะปิดตัวไปตั้งแต่เมื่อช่วงตุลาคมของปีที่ผ่านมา ปรากฏว่าลูกจ้างของโรงงานนะคะ ยังไม่ได้ค่าจ้างที่ค้างอยู่2 เดือนเขาบอกคือไม่ต้องมาคิดถึงว่าจะมาขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเอาของเก่าที่ยังไม่ได้จ่ายเขาเนี่ยที่ค้างอยู่เนี่ย
เอาที่ติดค้างเนี่ยไอ้ค่าชดเชยที่เขาควรจะได้เนี่ย
มาจ่ายเขาก่อน อ๋อ ค่ะ
ยังไม่ให้สักทีใช่ไหม
ใช่เอามาจ่ายให้เขาก่อนนะคะ รวมๆแล้วเนี่ยกว่า200 คนค่ะ คิดเป็นตัวเลขเป็นเงินออกมาเนี่ยประมาณสักกว่า20 ล้านบาทเขาก็เลยต้องไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมนะคะ บอกว่าให้ช่วยประสานงานเรื่องนี้เอาเงินมาคืนให้กับแรงงานที่โรงงานนี้ให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่ากำลังเดือดร้อนกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ คนที่เป็นตัวแทนนะคะ ไปยื่นเรื่องนี้เนี่ยก็คือคุณสุทินตั้งเขาทองค่ะ เป็นผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลบริษัทแปรรูปน้ำมะพร้าวอ่อนส่งขายต่างประเทศนะคะ วันนี้ก็ไปพร้อมกับตัวแทนลูกจ้างประมาณสัก 20 คนด้วยกัน ไปกันที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปยื่นหนังสือค่ะถึงผู้ว่าราชการจังหวัดผ่านทางคุณแสงประทีปคุณาธิมาพันธ์ท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกว่าให้ช่วยเหลือหน่อยนะคะ ช่วยเร่งรัดติดตามถึงกรณีที่บริษัทชิคฟู้ดจำกัดที่ตั้งอยู่ในอำเภอบางสะพานเนี่ยปิดกิจการไปแล้วตั้งแต่ 3 ตุลาคมปีที่แล้วอะค่ะ แต่ปรากฏว่าไม่ได้มีการจ่ายค่าจ้าง 2 งวดสุดท้ายให้กับพนักงานของโรงงานกว่า 200 คน รวมเป็นเงินเนี่ยกว่า 20 ล้านบาท แล้วก็ยังไม่จ่ายค่าชดเชย ตามที่กฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นตัวแทนยื่นฟ้องต่อศาลแรงงานให้ แต่ว่าขั้นตอนดำเนินการมันก็ล่าช้าเหลือเกินค่ะเลยกรอบระยะเวลา 120 วันไปแล้วทำให้พนักงานกว่า70%ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็ยังคงตกงานอยู่นะคะโอ้โหเดือดร้อนเลยสิไม่มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวกันนะคะ ก็เลยต้องมาเรียกร้องผ่านศูนย์ดำรงธรรมเร่งรัดให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยดำเนินการให้เร็วที่สุดนำคดีขึ้นสู่ศาลโดยเร็ว ซึ่งทางผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมก็ยืนยันค่ะบอกว่าก็จะช่วยเร่งประสานงานให้กับกลุ่มผู้ใช้แรงงานให้เร็วที่สุดนะคะ ก็เป็นทุกข์ยากของแรงงานไทยที่ยังคงมีอยู่ทุกสมัยนะคะสำหรับเรื่องของ การถูกเลิกจ้างแล้วก็ไม่ได้รับเงินค่าจ้าง